นี่นะคะ เราปั้นจาก แม่พิมพ์ตัวนี้เลยค่ะ บัวตูมใบบัวตูมนะคะ ใบที่ยังไม่ได้บานยังไม่ได้แบบแย้มออกนั่นเอง นะคะ ก็ใช้ดินปั้นฉลากสีทองนี้นะคะ เป็นดินสีเขียวนะคะ ที่โอใช้อยู่ นะคะ ก็ตัวเดียวกันนะคะ นี่คือปั้นใช้ เราจะใช้โครงลวด นะคะ เป็นตัวเสริมเข้าไปนะคะ โอก็จะ แบบนี้ ก็ พับ ครึ่งแบบนี้ นะคะ แล้วก็ใช้ตัวช่วย ในการบิด จะได้ไม่เจ็บมือ นะคะ ได้จับ แล้วก็แขวนตากได้นะคะ เนี่ย แล้วแขวนตากเวลาเราตาก แบบประมาณนี้ นะคะ ดินเราก็ต้องใช้ดินหมาดนะคะ เราจะประกอบกับก้าน แล้วก็ค่อยตัดตรงห่วงนี้ออก แล้วค่อยต่ออะไรเงี้ยเนาะ เหมือนไหม สวยไหม ทำจากใบบัวจริงค่ะ ใบบัวจริง นี่ยังไม่แห้งสนิทนะคะ เพิ่งทำ ทำไมเราต้องใส่โครงลวด เพราะว่าเราจะดัดแห้งแล้วเราจะดัดดินของ ทางร้านเนี่ย ดินฉลากสีทองนะคะ แห้งแล้ว นิ่มนะคะ ก็คือดัดงอได้นะคะ การที่เราใส่ลวดเข้าไป เพราะเวลาเราจะดัดแล้วเราก็กลับคืนมาได้อะไรประมาณนี้นะคะ มันมีความยืดหยุ่นน่ะ ก่อนอื่นเราก็เตรียมไว้ค่ะ แล้วก็คว่ำลงลักษณะนี้นะคะ นี่ พอจะต่ำลงไป มันจะต่ำลงไปแบบนี้ นี่ พับลงมาแล้วก็ดัด ประมาณ2 เซน พับแล้วก็ดัด นะคะ เตรียมไว้คล้ายๆกับไม้แขวนเสื้อเลยเนาะ นี่นะคะแบบนี้ นี่ยังไม่แห้งสนิทจริงๆเราต้องเสียบตากไว้นะ เดี๋ยวหาที่ตากก่อน เพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวลายมันจะหาย ดินนะคะ เราทาก่อนอันนี้แว็กนะคะทาเพื่อไม่ให้ ดินมันติดแม่พิมพ์แล้วก็ให้มันแกะออกง่าย แว็กของทางร้านเราสามารถใช้ทาอุปกรณ์เพื่อไม่ให้ดินติดแล้วก็ทามือไม่ให้ดินติดมือและที่สำคัญสามารถผสมในเนื้อดินได้ทุก เฉพาะดินที่แห้งด้วยอากาศนะคะได้ทุกของ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยของดินปั้น ผสมเข้าไปเพื่อเวลาชิ้นงานแห้งแล้วนะคะ จะมีความนิ่ม ไม่แตกหักง่ายนี่นะคะ ก็ทาเห็นไหมลายชัดไหมลายชัดไหม ลายชัดไหมคะก็ทานะคะ โอ้มือลูบเลยแว็กของโอไม่เป็นอันตรายนะคะ ถ้าเป็นครีมพรทั่วไปมันเป็นคลีนซิ่งโดยเฉพาะเลยน่ะมันก็จะ สัมผัสมือโดยตรงอาจจะกัดมือหน่อยเนาะนี่ทาเข้าไปดูแค่แม่พิมพ์ชัดไหม ชัดไหมคะ ทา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 ให้ทั่วไม่ต้องทาเยิ้มนะ นี่ทาให้ทั่ว ไม่ต้องหนาบางๆอันนี้มันหนาผมก็จะเขี่ยเขี่ยออกไปนะ เอาไว้ทาที่ เสร็จแล้ว แล้วก็ดินเราออกมา นวดก่อนนะนวดให้หมาด แล้วก็ค่อยยัดใส่บล็อก ใช้ดินประมาณนี้เลยค่ะ ก็ถามว่าเปลืองไหมมันก็เปลืองแต่ว่ามันก็ได้ความสมจริงนะ นี่ แล้วที่สำคัญน่ะ ที่สำคัญ มันดัดได้งอได้ถ้าใส่ดินล้วนๆนะคะ ใส่ฟอยล์ก็ได้นะใส่ฟอยล์ก็ได้แต่โอ้ไม่ได้ใส่ ใส่ฟอยล์ตรงไหน ตรงเนี้ยฟอยล์ห่ออาหารน่ะแล้วก็กำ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 แล้วก็ใส่มันก็ประหยัดดินหน่อย นะคะ นวด ให้มันมา ใครมาแล้ว ขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่ แม่พิมพ์ตัวนี้ โอผลิตเองออกแบบเองแล้วก็ เนี่ยค่ะวิธีทำก็ คิดเอง ถ้าใครได้ไปนะคะ อาจจะมีวิธีการใช้งานที่ดีกว่านี้ก็ได้นะคะนี่ก็คึงให้แบบเนียนๆแบบนี้ ไม่ให้มีรอยต่อ นะคะแล้วเราก็จะใส่เข้าไป ในบล็อกนั่นเอง นี่แบบนี้ ง้างไว้แบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป มันยังยาวไม่พอเราก็ต้อง อีก <laughs> อุ้ย จะได้มีรอยต่อเราก็ต้องคึงให้มันยาว ยาวเสมอ วัดโอเค ด้านไหนด้านแหลมด้านไหนด้านนี่ด้านแหลมทางด้านนี้ ก็ใส่เข้าไปด้านหนึ่งแล้วก็ค่อยใส่เข้าไปอีกด้านหนึ่ง แบบนี้ ง้างนะ ไม่งั้นมันจะเป็นรอยพอเป็นรอยแล้วเราก็ต้องลูบให้เนียนก่อน แล้วก็ค่อยกดให้มันอยู่ กดให้มันจม ถึงพื้นข้างล่างเลย แล้วทีนี้ดินมันก็จะขยายไปด้านข้างซ้ายขวา ปึ๊บ กดตรงๆแบบนี้นะ แล้วเราก็ค่อยบีบ แต่ก่อนที่เราจะบีบเหมือนขนมปังแซนด์วิชอะไรขนมปังฝรั่งเศสปะเนาะ แหวกออกแบบนี้นี่นะคะอัดดินไปสองด้าน สองข้าง เสร็จแล้วเราก็ ใส่นี่ ใส่ลงไป อย่าให้มันเลยนะ ปึ๊บ นี่ ใส่ลงไปกดลงไปนะ กดลงไปแบบนี้แล้วก็บีบ บีบ บีบให้ชิดนะคะ แล้วก็อัดดินให้คืออะไรล่ะถมก่อน ถมลวดอะ ถมลวดลงไป แล้วดินมันก็จะส่วนเกินก็จะไหลออก นี่ ตอนนี้ยังไม่ได้อ่านข้อความนะคะกำลัง อัดดินอยู่นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ ปาดหน้าดินออกนี่คือดินส่วนเกินก็จะไหลออกมาแบบนี้ นี่ เห็นไหม แล้วก็ เวลาเราแหวกเราก็จะเห็นว่ามันอยู่แค่นี้นะจริงๆแล้วเนื้องานอยู่ข้างล่างแค่นี้นะเราก็ปาดดินตอนนี้ออกเลยในส่วนเกินเนี่ยปาดออกแบบนี้ นี่อย่างนี้นะคะ สองข้างนี่ นี่แล้วเราค่อยอัด ไปใหม่ ดินส่วนเกิน ถ้าดินใหม่มากมันก็จะอ่อนปวกเปียกนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะนวดก่อน ใส่เข้าไปในบล็อกแล้วก็บีบอัดเข้าไปแล้วมันก็ยังจะมีดินส่วนเกินเพราะว่าเราจะเอาให้แบบว่าซิลิโคนมันชิดเลยค่ะถ้าซิลิโคนมันชิดนั่นคือ นั่นแหละคือชิ้นงาน มัน มีแค่นั้น เพิ่งทำเสร็จวันนี้นะเนี่ย มาโชว์เลย ใครได้ที่วิธี การใช้งานง่ายกว่านี้ก็ จะเป็นการดีนะคะโอก็จะพยายามหาวิธีที่ง่ายที่สุดมาบอกอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าเนี่ยตอนนี้คิดได้เท่านี้ แม่พิมพ์เพิ่งทำเสร็จวันนี้ด้วยนะเนี่ย นี่ นะ ปึ๊บ คือบีบอัดดันลงไปแบบประมาณว่า ให้ดินส่วนเกินมันออก ให้มากที่สุดแล้วก็ให้เนื้อซิลิโคนมันชิด ถ้าเนื้อซิลิโคนมันชิดนั่นแหละระวังลวดโผล่นะกดลงไปให้มันจมลง นะคะ นั่นคือเนื้อชิ้นงานของหลัก มันก็คือเท่านั้น ถ้าชิดแล้วก็คือ ใช่แล้วโอเคพอดีอะไรเงี้ย จับดูแล้วมันโผล่เราก็ต้องดันลงไป นะคะต้องกดลงไป นี่ อาจจะช้าหน่อยเพราะว่า เราเพิ่งฝึกทำฝึกใช้แม่พิมพ์ตัวนี้นะคะ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลย ตอนอยู่ในห้องฟ้าโอก็ได้วิธีแบบวิธีหนึ่งยากกว่านี้ทีนี้ก็ได้วิธีใส่โครงลวดตัวนี้ง่ายกว่าอยู่บ้านฟ้าอีก นะคะ นี่ แต่แน่นอนว่า สวย เหมือน ธรรมชาติแน่นอนเพราะว่า แม่พิมพ์ทำมาจากใบบัวจริงค่ะ นี่ บีบอัดให้แบบว่า ดินส่วนเกินออกมาให้เยอะๆ แล้วเราก็เก็บนะ เก็บไว้ใช้ต่อได้ เก็บไว้ใช้ต่อได้นะ นี่แล้วก็ง้างออกเลย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบ แล้วก็แกะออกแบบนี้ เห็นไหม เรียบร้อย ส่วนเกินตรงนี้เราก็ใช้กรรไกรตัดออกแค่นั้นนะคะ แต่เวลาเราตัดนะคะ เราอย่ายกอย่างนี้นะ เดี๋ยวลวดโผล่ เพราะว่าดินยังอ่อนยังนิ่มอยู่ เราต้องดินหมาดนะคะ ถ้าดินไม่หมาดก็จะอ่อนปวกเปียกนะคะ ก้านลวดก็ให้แบบว่า ปลายชิดใกล้ทั้งสองข้างให้มากที่สุดนะคะ ให้เหลือนิดเดียวก็พอ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้กรรไกรตัดส่วนเกินออก เราตัดส่วนเกินตอนที่ดินยังเปียกยังสดอยู่เนี่ย แล้วเราก็ลูบนะคะ มันจะ ง่าย กว่า แล้วก็เนียนกว่า เห็นไหม นี่แบบนี้ เนียนกว่า เราตัดข้างล่างแบบนี้นะ เวลาแห้งแล้วเราก็ค่อยเก็บรายละเอียดเขาอีกทีนึงได้ ไม่ใช่ไม่แห้งดิ เวลาหมาดแล้วก็เก็บรายละเอียดเขาอีกทีนึงได้นะคะ มันก็จะตรงนี้มันเป็นสันของเขาอยู่แล้วนะ สันของใบบัวนะคะ เป็นสันของเขาใบบัว เอาออก ขอบคุณมากนะคะสำหรับ ดอกกุหลาบ ก็ลูบเห็นไหม ลูบ ระวังเล็บโดนค่ะ ก็เลยเอาด้านข้าง <laughs> ดินเข้าไปในเล็บ เอาด้านข้าง คือแก้มนิ้วอ่ะ เป็นตัวลูบ นะคะ แบบนี้นะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่อยๆยกนะ มันจะไม่หมาด แต่เนี่ยพัดลมเป่านะคะ พยายามเอาพัดลมเป่าด้วย มันจะได้หมาดเร็ว แล้วก็จะเก็บรายละเอียดตรงนี้ส่วนเกินเขาออกได้ แบบนี้นะคะ เนี่ยเขาจะเก็บส่วนเกินเขาออก แบบนี้นะคะ ใครเม้นมา โอ้ยังไม่อ่านคอมเมนต์นะคะ ต้องขอโทษด้วย เดี๋ยว ค่อยพิมพ์มาใหม่เนาะ ผมกำลังตั้งใจทำ <laughs> เพราะว่าตัวนี้มันเป็นงานที่ งานใหม่ แม่พิมพ์แบบใหม่นะคะ แล้วก็มา test แล้วก็หาวิธีการใช้งานให้มันง่ายนะคะ นี่แบบนี้เราก็ลูบเอาแก้มนะคะ แก้มนิ้วนะ แก้มนิ้วคือตรงส่วนบริเวณนี้คือแก้มนิ้วนะ ลูบเขาแบบนี้ นะคะ ยังไงก็สวยกว่าปั้นมืออ่ะ <laughs> ถ้าไม่ใช่นักปั้นอ่ะ คือ มันปั้นไม่เหมือนจริงหรอก แต่ถ้าใครที่เรียนปั้นมา เรียนแบบมหาลัยอะไรประมาณนี้เนาะ หรือทำเก่งมา10-20 ปีอ่ะ ก็ เก่งอ่ะ ไม่ต้องใช้แม่พิมพ์ ทีนี้เสร็จแล้วนะ แต่อย่างโอและอย่างหลายๆท่านเนี่ย ยังจะต้องใช้ใช่ไหม โอยังก็ไม่ใช่ว่าจะปั้นเก่งนะ ก็พอปั้นได้ แกะแบบตามภาษาแบบว่า มือใหม่หัดปั้น นี่ ใบบัวม้วนแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ลูบนะ นี่ แล้วเราจะทำการตากยังไง ก็ห้อยไงคะ ห้อยเนี่ย ห้อยตากไว้ก่อน อย่างเงี้ย เวลามันหมาดแล้ว เราก็ค่อยตัดแล้วก็ไปเสียบต่อกับก้านที่เราเตรียมไว้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว เวลามันแห้งเลย เราก็ดัดเขาได้ อันนี้มันยังตรงดิ่ง เรายังดัดยังทำอะไรเขาไม่ได้นะ ประมาณนี้นะคะ ลูบก่อน ลูบลูบลูบลง นี่ แล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อ ลูบให้แบบนี้ก่อน สวยไหม เหมือนจริงไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวช่วยอีกตัวหนึ่ง ไม้ปั้นนะคะ ในการลูบ เน้น อยากจะบอกว่าลักษณะนี้ก็คือให้ทำตอนที่เราประกอบแล้วนะ เราก็จะต่อเราประกอบ กรีดลาย เน้นดินของโอไม่ต้องไปผสมดินนอกนะคะ ใช้ดินไทยฉลากสีทองล้วนๆได้เลยนะคะ ดินดีค่ะ การหดตัวก็น้อยมาก นะคะ สวยไหมคะ เดี๋ยวโอจะอ่านข้อความนะคะ เดี๋ยวขอทำก่อน เพราะว่าเวลาเราเขียนลายหรือว่า เน้นลายอีกทีนึงน่ะ เราจะต้องทำตอนนี้เลยอ่ะ เหมือนดินสดๆน่ะ เพราะว่าถ้าทำตอนหมาดหรือแห้งเลย เราจะ เน้นลายไม่สวย เน้นลายไม่ชัดนั่นเอง นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวโออ่านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจให้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ แค่นี้เอง เห็นไหม เวลาแห้งเขาก็จะ ชัดกว่านี้นะคะ ว้าว สวยสมจริงมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ ใครพิมพ์อะไร โอ้จะอ่านแล้วนะคะตอนนี้ เพราะว่าโอเปิดพัดลมใส่ด้วย มันก็จะหมาดเร็วพอหมาดเร็วแล้วเราจะอัดลายยากนะคะ คือหมายถึงว่าเก็บรายละเอียดยากนะคะ ตัวนี้เป็นซิลิโคนสำหรับงานประดิษฐ์นะคะ ถ้าใครอยากได้ซิลิโคนเกี่ยวกับการทำอาหารก็บอกได้นะคะ ซิลิโคนทำอาหารไม่เหมาะกับการเอานำมาทำซิลิโคนงานประดิษฐ์นะคะ เพราะว่ามันเหนียว แกะออกยากด้วย บอกอย่างนี้เลย แกะออกยากด้วย นะ คือมันไม่เหมาะ ขอให้ใช้แบบ ให้ถูกกับงานจะดีที่สุดนะคะ ถ้าจะเลือกซิลิโคนเอาไปทำอาหารเกี่ยวกับอาหารอะไรเงี้ย ฟองดอง อะไรเงี้ย อารูอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ให้แจ้งว่าอยากได้เป็นแบบซิลิโคนทำอาหารนะคะ แต่นี่คือโอก็เน้นงานประดิษฐ์นะคะ เพราะว่าโอทำงานดินไทยอยู่แล้ว เนาะ สวยเหมือน สวยเหมือนลูกค่ะ <laughs> อะไรคะคุณเกวริน คุณเกล สวยเหมือนลูกค่ะ นะคะ ถ้าใครอยากได้ทักมาที่บ้านฟ้านะคะ หน้าโปรไฟล์ค่ะ จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ตามไปบ้านฟ้าได้นะคะ ตามไปบ้านฟ้าได้ เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เรามีทั้ง แม่พิมพ์ฝักบัวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปห้อยไว้ก่อน <laughs> แขวนไว้ค่ะ หาที่แขวน เนาะ ถ้าไม่แขวนคุณก็ต้องตัด แต่ว่าตอนนี้ตัดยังไม่ได้ นี่ แขวน ไปหาที่แขวน นะคะ ผมก็จะแขวนแถวนี้แหละ นะคะ นี่เผื่อได้หยิบโชว์ <laughs> นะคะ บ้านฟ้าคือใคร บ้านฟ้าคือใคร เขาไม่ให้พูด ห้ามพูด บ้านฟ้าคือใคร เขาไม่ให้พูด ตัวเอฟอ่ะ แค่นั้นแหละ <laughs> เขาไม่พูด นะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์ มันจะมีลิงก์จิ้มเข้าไป มันก็จะไปบ้านฟ้าแบบอัตโนมัติเลยค่ะ นี่แบบตูมบางทีมันก็จะมีแบบว่า เป็นแผ่นบานๆแบบนี้ บ้านฟ้าคืออีกแอปเจ้า <laughs> นี่นะคะก็จะอีกใช้อีกตัวหนึ่งเป็นแบบแบน <laughs> เนาะแต่ตัวนี้ก็คือต้องใช้พิมพ์ตัดเข้าช่วยด้วยนะคะ อยู่ในมือตอนนี้ก็จะมีตัวอย่างเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ ตัวอย่างเป็นไซส์ใหญ่เลย นี่ค่ะเป็นแบบประกบแบบนี้นะคะ ลายชัดๆแบบนี้เลย ลายชัดๆแบบนี้เลยนะคะเป็นแบบประกบ นะคะ นี่คือเซตบัวใหญ่บัวใหญ่นี้ต้องใช้กับ อะไรล่ะ กีบบัวใหญ่ด้วยกีบบัวใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะต้องใช้ไซส์ใหญ่คู่กันนะคะ กีบบัว ฝักแล้วก็มีครบนะคะใครอยากได้ก็ ไปที่นั่นนะคะ <laughs> ตัวอะไรดำๆคะนั่น ตัวอะไรดำๆอ๋อตัวนี้คือแมวขวักค่ะแมวขวักนะคะลูกค้าสั่งนะคะเอาไว้เสียบเข็มนี่ทำเข็มโครเชต์ด้วย นั่นไงจะล้มละมันโน้มหนักไปทางนู้นอ่ะ คนละข้างเลย แหวกคนละข้างนี่ค่ะตากแห้งแล้วเดี๋ยวจะเพ้นตาเขานะคะนี่คือแมวขวักเอาไว้เสียบเข็มลูกค้าต้องการแมวขวักสีดำนะคะกระพวนสีแดงตาสีเหลืองนะคะเดี๋ยวจัดไปนี่นะคะ แบบนี้นะคะ จะเสียบนี้นะคะแมวขวักขวักเงินขวักทองค่ะใส่ด้ามเข็มโครเชต์ถักโครเชต์จ้า นี่ตากแห้งอยู่เดี๋ยวเพ้น ตัวนี้ก็เป็นเข็มเรืองแสงนะเข็มเรืองแสงนะ ไฮเทคไหมล่ะไฮเทคไหมล่ะเรืองแสงดูไหมเข็มเรืองแสงดูไหมดินเรืองแสงก็มีนะคุณแล้ว อยู่ไหนล่ะวะ ดินเรืองแสงเอาไว้มุมไหน นี่ไง ดินเรืองแสงก็ต้องดูดแสงก่อน นี่ ดูดแสงเสร็จแล้วเราก็ ปิดไฟก็จะเห็นชัดเจนเลยนี่ เข็มเรืองแสง ดินเรืองแสง ดูดแสงก่อน เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะดูดแสงให้เขาดูดแสงก่อน นี่ ทั้งถาดนี้เลยเรืองแสงเนี่ยอ่ะให้เขาดูดแสง จะเรืองแสงได้ก็ต้องดูดแสงก่อน จะโชว์ดินเรืองแสง ดอกกุหลาบเรืองแสงนั้น อันนี้ไม่เรืองแสงเขียวเฉยๆ ใส่ถ่านไม่ใส่ถ่านค่ะไม่ใส่ถ่านนะคะ ไม่ใส่ถ่าน เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ดูไหมพร้อมดูยัง พร้อมดูยัง ปิดไฟสิจะดูก็ต้องปิดไฟ นี่ค่ะ เรืองแสงไหมล่ะคะ นี่มืออยู่นี่ค่ะ บัวไม่เรืองแสงนะคะ นี่คือดินเรืองแสงค่ะ ป้าบเขาให้ นี่ค่ะก็ดินเรืองแสงนี่ก็คือดินฉลากสีทองนี่แหละค่ะเราเอามาปรุงสูตรแบบว่าให้มันเรืองแสงเนาะ เอ้ยป้าดใช่นะไม่ต้องใส่ถ่านค่ะเลิศค่ะไฮเทคค่ะ อ่ะดูใหม่ดูใหม่ นี่คือเข็มเรืองแสงนะคะจับอยู่ที่เข็มเรืองแสงนะ นี่ ข้างล่างไม่ได้ดูดแสงมันเลยมืดนะคะแต่เนี่ยเราตั้งแบบนี้มันดูดแสง นี่เห็นไหม นี่ นะคะเรืองแสงค่ะ เนาะ โอเคนะคะ ก็ มาเก็บชั่วโมงแค่นี้แหละ ไปทำงานต่อกันนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะใครสนใจก็อย่าลืมนะคะตามไปที่บ้านฟ้านะคะไม่ว่าจะเป็นดินปั้นหรือว่า แม่พิมพ์ นะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ